สวัสดีค่ะ ท่านผู้รับฟังที่เคารพรักทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดตรังและชาวตรังที่ฟังอยู่ที่สถานที่ต่างๆ รวมถึงนอกเขตจังหวัดตรังด้วยนะคะ ดิฉันแพทย์หญิงทิพย์ลดาบุญชัย นายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลตรัง วันนี้จะมาขอรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาด การติดเชื้อโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ประจำจังหวัดตรัง วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เรามีการรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่จำนวนทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ รายนะคะ เป็นการติดเชื้อภายในจังหวัดตรัง หกสิบสอง ราย เป็นการติดเชื้อจากที่อื่นอีก สิบสอง รายค่ะ ทำให้เรามีผู้ติดเชื้อสะสมทั้งสิ้น ห้าพันหกร้อยและเก้าสิบสอง ราย ไม่มีการเสียชีวิตเพิ่มเติมในวันนี้นะคะ สำหรับผู้ที่ยังอยู่ในระบบการรักษานะคะ เรายังมีผู้ป่วยอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด รายค่ะ ส่วนการหายป่วยสะสมนั้นเป็นทั้งสิ้น สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ราย และการเสียชีวิตสะสมเท่ากับ สามสิบสาม รายค่ะ จำนวนผู้ป่วยรายใหม่ในวันนี้มีการกระจายตัวอยู่ใน แปด อำเภอด้วยกันนะคะ มีเพียงอำเภอรัศดาและอำเภอหาดสำราญที่ไม่รายงานผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้ค่ะ มาดูลำดับอำเภอที่รายงานผู้ติดเชื้อสูงสุดก็คืออำเภอกันตังค่ะ รองลงมาคืออำเภอเมืองตรัง กันตังรายงานจำนวน สิบเก้า ราย อำเภอเมืองตรังรายงานที่ สิบหก ราย ตามมาด้วยอำเภอปะเหลียนจำนวน เก้า ราย อำเภอวังวิเศษ เจ็ด ราย อำเภอสิเกา หก ราย อำเภอนายง สี่ ราย อำเภอย่านตาขาว สี่ ราย และอำเภอห้วยยอด รายงานที่ สาม รายค่ะ มาดูในภาพอำเภอนะคะ การกระจายตามตำบลต่างๆ วันนี้ก็ขอพูดเรียงสีไปเลยนะคะ ในสไลด์ที่ท่านจะได้เห็นใน Facebook นะคะ เริ่มต้นที่อำเภอย่านตาขาวค่ะ รายงานผู้ป่วยรายใหม่ สี่ ราย รายงานจาก สาม ตำบลด้วยกันนะคะ ที่ตำบลนาชุมเห็ด หนึ่ง ราย ตำบลย่านตาขาว สอง ราย และตำบลหนองบ่อ หนึ่ง รายค่ะ ต่อมาที่อำเภอรัศดา วันนี้รายงานผู้ป่วยรายใหม่อยู่ที่ ห้า รายค่ะ รัศดามีที่เขาไพร หนึ่ง ราย หนองบัว สาม ราย หนองปลือ หนึ่ง รายนะคะ ต่อมาที่อำเภอวังวิเศษ รายงานผู้ป่วย เจ็ด รายค่ะ รายงานจากตำบลวังวิเศษ หก ราย และตำบลอ่าวตง หนึ่ง ราย ส่วนอำเภอสิเกา รายงานผู้ป่วยทั้งสิ้น หก ราย มาจากตำบลกะลาเส สาม ราย ตำบลนาเมืองเพชร สอง ราย และตำบลไม้ฝาด หนึ่ง ราย ส่วนอำเภอห้วยยอดนะคะ วันนี้รายงานน้อยนะคะ มีเพียง สาม รายเท่านั้น โดยรายงานจากตำบลเขาปูน สอง ราย และตำบลห้วยยอด หนึ่ง รายค่ะ ต่อมาที่อำเภอกันตังค่ะ อำเภอกันตัง สิบเก้า รายนั้น รายงานจากกันตังใต้ สิบห้า รายค่ะ ส่วนอำเภอนายงนะคะ สี่ ราย รายงานจากตำบลโคกสะบ้า สอง ราย ตำบลนาข้าวเสีย และตำบลละมอ ตำบลละ หนึ่ง รายค่ะ ต่อมาที่อำเภอปะเหลียนนะคะ เก้า ราย มาจากตำบลท่าข้าม สาม ราย ตำบลทุ่งยาว สอง ราย ตำบลบ้านนา ตำบลปะเหลียน ตำบลสุโสและแหลมสอง ตำบลละ หนึ่ง ราย ส่วนในอำเภอเมืองตรังค่ะ รายงานอยู่ที่ไหนบ้าง คือมีโคกหล่อ สอง ราย ตำบลทับเที่ยง สี่ ราย ตำบลนาถ้ำเหนือ และนาบินหลา ตำบลละ สาม ราย และตำบลนายงจะนายงใต้ และตำบลบ้านควร ตำบลละ สอง รายนะคะ มาดูตามคลัสเตอร์ของการรายงานการติดเชื้อในวันนี้เรามี สิบสอง ราย จาก เจ็ดสิบสอง รายที่มีการติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ เจ็ดสิบสี่ รายนะคะ มีการติดเชื้อมาทางต่างจังหวัด ในส่วนของการติดเชื้อภายในจังหวัดเองนั้นนะคะ จำนวนที่เรามีก็คือมีทั้งสิ้น หกสิบสอง ราย วันนี้เรามีคลัสเตอร์ที่พบใหม่ก็คือคลัสเตอร์ที่สองค่ะ เป็นการติดเชื้อในค่ายมวยแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็คลัสเตอร์ที่เก้าคือพนักงาน เค เอฟ ซี นะคะ ซึ่งกำลังหาความเชื่อมโยงอยู่ และเรามีผู้ที่อยู่ในระหว่างการสอบสวนก็คือในคลัสเตอร์หมายเลข สิบสาม อีกจำนวนหนึ่งคือ สิบเอ็ด รายที่ยังคงต้องหาการรับมาของโรคนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในคลัสเตอร์เดิมค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยทั้งหมดเราจะมีทั้งหมดอยู่ที่ สิบห้า คลัสเตอร์นะคะ ในรายละเอียดนะคะ ในคลัสเตอร์ที่สองคือค่ายมวยเรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่สองรายค่ะ คลัสเตอร์ที่สามคือหมู่สี่ตำบลกันตังใต้ วันนี้มีคลัสเตอร์ใหม่สูงสุดก็คือ สิบห้า รายด้วยกัน ต่อมาคลัสเตอร์ที่สี่คือที่ตำบลทุ่งยาว วันนี้รายงานผู้ป่วยเพิ่มเติมอีก สิบเอ็ด รายนะคะ คลัสเตอร์ที่ ห้า ที่อยู่ที่รัศดานะคะ หนองบัว เกี่ยวโยงกับร้านขนมจีน วันนี้มีการรายงานเพิ่มเติมอีก หก รายค่ะ สำหรับคลัสเตอร์ที่ หก เป็นครอบครัวของผู้ป่วย เคสยืนยันหมายเลข ห้าพันห้าร้อยสาม พบเพิ่ม สี่ ราย คลัสเตอร์ที่ เจ็ด และคลัสเตอร์ที่ แปด ซึ่งอยู่ที่นายงนะคะ ในคลัสเตอร์นี้มี การพบผู้ป่วยที่คลัสเตอร์ที่หมู่ สี่ ตำบลโคกสะบ้า ซึ่งพบ สี่ ราย แล้วก็คลัสเตอร์ที่หมู่ สอง ตำบลนายงใต้ ซึ่งพบผู้ป่วยใหม่อีก สอง ราย ซึ่ง สอง คลัสเตอร์นี้ก็มีการเชื่อมโยงกันกับการ ติดเชื้อจากผู้ป่วยก่อนหน้านี้ ซึ่งยืนยันแล้วนะคะ ส่วนคลัสเตอร์ที่ เก้า เป็นพนักงาน ของ เค เอฟ ซี นะคะ มีการพบการติดเชื้ออยู่ที่ สอง ราย คลัสเตอร์ที่ สิบ จากสิเกา ตำบลเขาไม้แก้ว มีการพบผู้ป่วยใหม่อีก สอง รายค่ะ ในส่วนตลาดเช้าศรีสุขผลที่อำเภอห้วยยอดนะคะ วันนี้รายงานผู้ป่วยเพิ่มเติม หนึ่ง ราย คลัสเตอร์ที่ สิบสอง คือการสัมผัสผู้ป่วยยืนยันหมายเลข ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ก็พบเพิ่มเติมอีก หนึ่ง รายค่ะ ส่วนคลัสเตอร์ที่ สิบสี่ มีการตรวจพบ หนึ่ง ราย ซึ่งตรวจก่อนการทำหัตถการที่โรงพยาบาล และ สอง รายสุดท้ายในคลัสเตอร์ที่ สิบห้า เป็นการตรวจพบก่อนการฝากขังนะคะ ซึ่งทำให้จริงๆเราจะมี เจ็ดสิบหก คนที่เป็นผู้ติดเชื้อใหม่ แต่ว่าเราจะรายงานสบค เจ็ดสิบสี่ คน เนื่องจากอีก สอง รายจะไปอยู่ในระบบการรายงานจากเรือนจำค่ะ มาดูรายละเอียดของผู้ป่วยในคลัสเตอร์ของเรานะคะ ในส่วนของ สิบสอง รายแรกก่อนที่เดินทางติดเชื้อมาจากจังหวัดอื่น ก็มีการรายงานสูงสุดวันนี้นะคะ เป็นการติดเชื้อมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ซึ่งที่นครเนี่ยค่ะ มีการติดเชื้อในคลัสเตอร์วันนี้เนี่ยก็คือทั้งหมด แปด รายด้วยกันนะคะ การเดินทางจากนครศรีธรรมราชเนี่ยก็คือผู้ป่วยนะคะ ติดเชื้อจากที่นคร แต่ว่ากลับมารักษาที่ตรังนะคะ ผู้ป่วยกระจายอยู่ที่ไหนบ้าง มีผู้ป่วยที่เป็นภูมิลำเนานะคะ สี่ รายอยู่ในอำเภอสิเกาค่ะ กระจายอยู่ที่ตำบลนาเมืองเพชร ที่ตำบลกาลาเส และที่ตำบลไม้ฝาด ซึ่งกลุ่มจากสิเกานี้นะคะ เป็นทั้งที่เป็นผู้ร่วมบ้านกับผู้ป่วยยืนยัน และเป็นผู้ที่ทำงานร่วมกันกับผู้ป่วยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการติดเชื้อจากนครศรีธรรมราชเหมือนกัน แต่ว่าเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ที่ตำบลบางขัน อำเภอบางขันค่ะ มีอยู่สองราย ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยทำอาชีพค้าขาย เป็นผู้ชาย สามสิบสี่ ปี และเป็นผู้หญิง สี่สิบ ปี ทั้งสองคนนี้เป็นการติดเชื้อที่รับมาจากในชุมชนนะคะ อีกรายที่เป็นการติดเชื้อจากนครศรีธรรมราชเป็นชาย สี่สิบ ปี อาชีพธุรกิจส่วนตัว ซึ่งภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่ตำบลละมอ อำเภอนาโยง ก็มีประวัติพูดคุยกับผู้ป่วยโดยไม่สวมหน้ากากอนามัยค่ะ ต่อมาในกลุ่มที่เดินทางจากต่างจังหวัดนะคะ ติดเชื้อจากจังหวัดสงขลา มีอีกสองคนด้วยกัน ซึ่งคนหนึ่งเป็น ชาย สิบสี่ ปี ทำอาชีพรับจ้าง และชาย สามสิบสี่ ปี อาชีพรับจ้าง ทั้งคู่มีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลย่านตาขาว อำเภอย่านตาขาวค่ะ ก็เป็นการติดเชื้อในสถานที่ทำงาน อีกคนนะคะ เป็นการติดเชื้อจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ คนนี้เป็นหญิง สามสิบเอ็ด ปี เป็นพนักงานนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ที่ภูเก็ต แล้วก็มีภูมิลำเนาอยู่ตำบลบ้านนา อำเภอปะเหลียน เป็นการรับเชื้อจากในชุมชน และอีกท่านหนึ่งค่ะ เป็นการติดเชื้อจากจังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นหญิงอายุ ยี่สิบสาม ปี ทำอาชีพรับจ้าง ภูมิลำเนาอยู่ในตำบลปะเหลียน อำเภอปะเหลียนค่ะ และคนสุดท้ายที่ติดเชื้อจากจังหวัดอื่นนะคะ เป็นชาย ยี่สิบเอ็ด ปี อาชีพตำรวจ ซึ่งรับเชื้อมาจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ คนนี้มีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลบ้านควน อำเภอเมืองตรังค่ะ ก็จะเป็น สิบสอง คนที่เป็นการติดเชื้อจากนอกจังหวัดตรังนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอาชีพเรื่องของทำการค้าขาย ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัว แล้วก็มีอยู่ สาม รายที่มีอาชีพเกี่ยวกับตำรวจ รับราชการ แล้วก็อยู่เป็นพนักงานของหน่วยงานราชการค่ะ ต่อมาค่ะ คลัสเตอร์ที่สองค่ะ เป็นคลัสเตอร์ของค่ายมวยนะคะ แต่ว่าหมอยังไม่ได้รับรายละเอียดนะคะ ว่าเป็นค่ายมวยจากไหนที่ไหนนะคะ จะเป็นสองรายที่พบในวันนี้ ทั้งคู่เนี่ยค่ะ เป็นหญิงค่ะ คนแรกหญิงอายุ ยี่สิบหก ปี อาชีพเป็นลูกจ้าง แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นหญิงอายุ หกสิบสาม ปี ซึ่งมีอาชีพทำสวนนะคะ เอ่อ สองคนนี้เขาก็มีประวัติสัมผัสก็คือว่าอยู่ในสถานที่ เอ่อ ซ้อมมวยด้วยกันนะคะ แล้วก็มีประวัติว่าเป็นการรับเชื้อ อาจจะเป็นการรับเชื้อจากการเดินทางเข้ามาจากจังหวัดสงขลา แล้วก็ไปกระจายอยู่ในค่ายมวยนี้ค่ะ ภูมิลำเนานะคะ คนหนึ่งก็อยู่ที่ตำบลบ้านควน อำเภอเมือง จังหวัดตรัง แล้วก็อีกคนหนึ่งอยู่ที่ตำบลนาชุมเห็ด อำเภอย่านตาขาวค่ะ คลัสเตอร์ต่อมาคลัสเตอร์ที่สามค่ะ เป็นคลัสเตอร์ของหมู่สี่ ตำบลกันตังใต้ ซึ่งวันนี้ยังมีการพบอย่างต่อเนื่องนะคะ รายงานผู้ป่วยใหม่อยู่ที่ สิบห้า รายค่ะ ในคลัสเตอร์นี้ประมาณครึ่งหนึ่งก็คือ แปด รายใน สิบห้า ราย เป็นเด็กนักเรียนนักศึกษานะคะ เพราะถ้ายังจำได้เนี่ยก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เรียนออนไลน์กัน ก็ทำให้จะเห็นภาพของผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มผู้ป่วยอายุน้อยมากขึ้นในคลัสเตอร์นี้ค่ะ แต่ก็ยังคงมีการกระจายในกลุ่มอื่นด้วย เช่น กลุ่มที่ทำธุรกิจส่วนตัว กลุ่มที่ทำอาชีพค้าขาย แล้วก็กลุ่มที่ทำอาชีพประมงค่ะ ในส่วนของกันตังนะคะ ตรงนี้เนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ตำบลกันตังใต้ทั้งหมด แล้วก็ สิบเอ็ด ใน สิบห้า คนนี้เป็นการสัมผัสเชื้อในชุมชนค่ะ และที่เหลือเป็นการสัมผัสร่วมบ้านกับผู้ป่วยยืนยัน ต่อมาค่ะ ในคลัสเตอร์ที่สี่ คือคลัสเตอร์ของทุ่งยาวนะคะ คลัสเตอร์ทุ่งยาวนี้ก็ยังคงมีการรายงาน เมื่อวานนี้ก็มีการรายงานไปด้วย วันนี้ก็รายงานเพิ่มขึ้น มีจำนวน สิบเอ็ด คนด้วยกันนะคะ ซึ่ง สิบเอ็ด คนนี้นะคะ มีการกระจายอยู่ใน สาม อำเภอด้วยกัน มากที่สุดก็ยังคงกระจายอยู่ในอำเภอปะเหลียน ในจากเจ็ด ใน เจ็ด คนนะคะ จาก สิบเอ็ด คน ในปะเหลียนเนี่ยค่ะ กระจายอยู่ที่ไหนบ้าง คือรายงานจากที่ตำบลสุโสก ตำบลทุ่งยาว ตำบลท่าข้าม และที่ตำบลแหลมสองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการพูดคุยกับผู้ป่วยโดยไม่สวมหน้ากากอนามัย และมีการรับประทานอาหารร่วมกับผู้ป่วยด้วย ในคลัสเตอร์นี้ก็ได้กระจายไปออกจากอำเภอปะเหลียนด้วย ก็คือมาเข้ามาที่อำเภอเมืองตรัง โดยวันนี้รายงาน สาม ราย ที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอเมืองตรังค่ะ คนแรกเป็นชาย สิบเจ็ด ปีอาชีพนักเรียน อาศัยอยู่ที่ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง ก็เป็นการติดเชื้อที่อยู่ในชุมชน อีกสองคนเป็นหญิง สี่สิบ ปี อาชีพแม่บ้านและหญิง สิบแปด ปี อาชีพนักเรียน ทั้งคู่อาศัยอยู่ที่ตำบลนายงใต้ อำเภอเมืองนะคะ ซึ่งได้ประวัติเสี่ยงคือพูดคุยกับผู้ติดเชื้อโดยไม่สวมหน้ากากอนามัยนะคะ นอกจากนี้คนสุดท้ายของทุ่งยาวจะเป็นการติดเชื้อไปยังชายอายุ ห้าสิบสี่ ปี ที่มีอาชีพทำสวน แต่เขามีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลหนองบ่อ อำเภอย่านตาขาวค่ะ แล้วก็เป็นประวัติของการอยู่ร่วมบ้านกับผู้ป่วย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในคลัสเตอร์ของทุ่งยาวก็ได้กระจายเข้าไปถึง สาม อำเภอ ก็คือมีที่ปะเหลียน ที่อำเภอเมืองตรัง แล้วก็ที่อำเภอย่านตาขาวนะคะ ต่อมานะคะ คลัสเตอร์ที่ห้า คือร้านขนมจีน ตำบลหนองบัว อำเภอรัศดา เดิมเนี่ยของหนองบัวนะคะ ก็จะติดต่อกันอยู่แค่ในเฉพาะตำบลหนองบัวเท่านั้น แต่ว่าวันนี้ในหกคนนี้ก็จะเจอว่ามีการกระจายไปที่พื้นที่อื่นด้วยค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะ กระจายไปที่เด็กชายห้าขวบนะคะ แต่ว่าคนนี้มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอทุ่งสงค่ะ เนื่องจากรัศดากับทุ่งสงเป็นรอยเชื่อมที่ต่อเนื่องกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ มีการกระจายไปยังหญิงอายุ สี่สิบสาม ปีอาชีพค้าขาย ที่อาศัยอยู่ที่ตำบลหนองปรือด้วย และมีการกระจายไปที่หญิงอายุ ห้าสิบสอง ปีอาชีพรับจ้างนะคะ ที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลเขาไพร อำเภอรัศดา เพราะในคลัสเตอร์นี้ก็มีการกระจายไปที่ สาม แห่งนะคะ ที่ส่วนหนึ่งก็อยู่ในรัศดา อีกส่วนหนึ่งอยู่ที่ทุ่งสงค่ะ ต่อมานะคะ คลัสเตอร์ที่หก เป็นคลัสเตอร์ที่เจอ สี่ ราย ซึ่งเป็นการพูดคุยกับผู้ป่วยโดยไม่สวมหน้ากากอนามัย เป็นคลัสเตอร์ของครอบครัวผู้ป่วยยืนยันหมายเลข ห้าพันห้าร้อยสาม ค่ะ ทั้งหมดเป็นผู้ที่อยู่ในอำเภอเมืองตรังนะคะ โดยที่ สาม คนจาก สี่ คน เป็นผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลนาท่ามเหนือ และ หนึ่ง คนเป็นผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลโคกหล่อค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นอาชีพรับจ้างนะคะ มีหนึ่งรายเป็นเด็กชายสองขวบในคลัสเตอร์นี้ค่ะ ต่อมาค่ะ คลัสเตอร์ที่เจ็ด คลัสเตอร์ที่เจ็ด เป็นคลัสเตอร์ของอำเภอนายงนะคะ หมู่สี่ ตำบลโคกสะบ้า วันนี้มีการรายงาน สี่ คนค่ะ ในคลัสเตอร์นี้มีการกระจายออกจากนายงนะคะ สองในสี่คนพบที่อำเภอเมืองตรังค่ะ โดยที่ผู้ที่พบที่อำเภอเมืองตรัง เป็นผู้ป่วยหญิงอายุ สามสิบแปด ปีอาชีพลูกจ้าง อาศัยอยู่ที่ตำบลนาบินหลา และชายอายุ สามสิบเอ็ด ปีอาชีพพนักงาน ที่อาศัยอยู่ที่ตำบลโคกหล่อค่ะ ทั้งหมดก็จะเป็นการพบกันในที่ทำงาน แล้วก็พูดคุยโดยไม่สวมหน้ากากอนามัยนะคะ ส่วนอีกสองรายที่อยู่ในตำบลโคกสะบ้านั้น เป็นชายอายุ ยี่สิบสี่ ปีอาชีพพนักงาน และชายอายุ สี่สิบ ปีอาชีพพนักงานนะคะ ทั้งสองคนก็เป็นการพบกันในที่ทำงานกับผู้ป่วยค่ะ ยังคงอยู่ที่ ในคลัสเตอร์ที่ แปด นะคะ ที่เชื่อมโยงกันนะคะ คลัสเตอร์ที่ แปด เป็นการติดเชื้อที่หมู่สอง ตำบลนายงใต้ เป็นการรายงาน สอง ราย ทั้งคู่เนี่ยเป็นผู้ป่วยสูงอายุค่ะ ชาย เจ็ดสิบสาม ปี และหญิง เจ็ดสิบ ปี อาชีพงานบ้าน ซึ่งอาศัยอยู่ที่ตำบลนาบิหลา อำเภอเมืองนะคะ ก็เป็นประวัติสัมผัสกันในชุมชน ต่อไปค่ะ คลัสเตอร์ที่ เก้า คือพนักงาน เค เอฟ ซี แต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวรอคุณหมอตุลาการมารายงานให้ฟังในวันพรุ่งนี้นะคะ ทั้งสองคนเป็นอาชีพรับจ้างค่ะ เป็นหญิง สามสิบสี่ ปี และชาย สามสิบ เอ่อ หญิง สามสิบเอ็ด ปีนะคะ อาศัยอยู่ที่ตำบลนาข้าวเสีย อำเภอนายง แล้วก็อาศัยอยู่ที่ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองค่ะ มีประวัติก็คือนั่งรถคันเดียวกันกับผู้ป่วย แล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คือทำงานอยู่ในสถานที่ทำงานเดียวกัน ต่อมาคลัสเตอร์ที่ เก้า ค่ะ คลัสเตอร์ที่ สิบ ค่ะ ที่สิเกาค่ะ วันนี้รายงานสอง สองราย เป็นคลัสเตอร์เดิมนะคะ ที่หมู่ห้า ตำบลเขาไม้แก้ว ก็เป็นเด็กนักเรียน สิบเก้า ปี หนึ่งราย แล้วก็หญิง ห้าสิบห้า ปี อีกหนึ่งราย ซึ่งอาศัยอยู่ที่ตำบลกาลเส อำเภอสิเกาค่ะ เป็นการสัมผัสร่วมบ้านกับผู้ป่วย ต่อมาคลัสเตอร์หลังๆแล้วนะคะ คลัสเตอร์ที่ สิบเอ็ด กับ สิบสอง เป็นคลัสเตอร์ที่พบผู้ป่วยใหม่ คลัสเตอร์ละหนึ่งราย ก็คือ คลัสเตอร์ของตลาดเช้าศรีสุขผล รายใหม่นี้ก็เป็นหญิง ห้าสิบสี่ ปี อาชีพค้าขายค่ะ อยู่ที่ตำบลห้วยยอด อำเภอห้วยยอดนะคะ เป็นการสัมผัสผู้ป่วยในชุมชนนะคะ คลัสเตอร์ที่ สิบสอง คือการสัมผัสผู้ป่วยยืนยันหมายเลข ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก รายนี้เป็นหญิง ห้าสิบ ปี อาชีพรับจ้าง อาศัยอยู่ที่ตำบลกันตัง อำเภอกันตังค่ะ เป็นการสัมผัสในชุมชน แล้วก็ในคลัสเตอร์ที่ สิบสาม ซึ่งก็ค่อนข้างเยอะ คือการที่อยู่ในระหว่างการสอบสวนหาที่มาที่ไปของโรคนะคะ ซึ่งในกลุ่ม คลัสเตอร์ที่ สิบสาม นี้นะคะ กระจายอยู่ที่ที่เจอมากที่สุดก็คืออยู่ที่วังวิเศษค่ะ โดยที่ในวังวิเศษนี้นะคะ มีอยู่ เจ็ด รายนะคะ ที่เป็นผู้ที่อยู่ในระหว่างการสอบสวน โดยพบว่าส่วนใหญ่อยู่ในตำบลเขาวิเศษ ส่วนใหญ่นะคะ อยู่ในตำบลเขาวิเศษ แล้วก็กระจายอยู่ที่อ่าวตงอีกหนึ่งคนนะคะ ในคลัสเตอร์ของการสอบสวนนี้นะคะ พบว่าความเสี่ยงสัมผัสก็คือการพูดคุยกันโดยไม่สวมหน้ากากอนามัยนะคะ ต่อมาถ้าเลื่อนมาดูที่อำเภอห้วยยอดนะคะ ในคลัสเตอร์ของการสอบสวนโรคเนี่ย ห้วยยอดมีการรายงาน สอง คนนะคะ ซึ่งเป็นการติดเชื้อในชุมชน และอีก สอง รายเป็นการรายงานจากอำเภอเมืองค่ะ ซึ่งทั้ง ทั้งสองรายอยู่ที่ตำบลทับเที่ยง นี่ก็คือเป็นอีก สิบเอ็ด รายที่ต้องรอขยายผลนะคะ ว่ามีการรับเชื้อมาอย่างไรนะคะ แต่ก็หลักๆก็ต้องเฝ้าดูในส่วนของตำบลเขาวิเศษ อำเภอวังวิเศษให้ดีๆนะคะ ต่อมาค่ะ คลัสเตอร์อีกสอง คลัสเตอร์สุดท้าย ก็เป็นการพบการ เอ่อ การตรวจก่อนการผ่าตัดนะคะ ซึ่งเป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบเก้า ปี อาชีพ อาชีพทำสวนอยู่ที่ตำบลกันตัง อำเภอกันตังค่ะ และสองรายสุดท้ายเป็นคลัสเตอร์ของการตรวจก่อนการฝากขัง ซึ่งผู้ป่วยทั้งคู่เป็นชายนะคะ แล้วก็มีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลกันตัง อำเภอกันตังค่ะ ก็เป็นการสัมผัสเชื้อในชุมชนค่ะ ถ้าแยกตามสาเหตุการสัมผัสโรคนะคะ วันนี้ผู้ที่มี เอ่อ การสัมผัสโรคเนี่ยมากที่สุดเลยก็คือเป็นการพูดคุยกันโดยไม่สวมหน้ากากอนามัย ขออภัยค่ะ เป็นการพบกันในชุมชนค่ะ ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รองลงมาก็คือพูดคุยกับผู้ป่วยหรือพูดคุยกับผู้ที่มีความเสี่ยงโดยไม่สวมหน้ากากอนามัย คิดเป็น ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามมาด้วยการสัมผัสร่วมบ้านอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นการสัมผัสในที่ทำงาน สิบจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ก็จะได้เห็นว่าจริงๆคนเราเริ่มออกมาพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ ทำให้การส่ง ส่งต่อของโรคเนี่ยก็จะได้เห็นชัดเจนขึ้น แต่ว่าที่ทำงานก็ยังเป็นที่ที่มีการป้องกันการแพร่ระบาดได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแม้ว่าเราจะยังทำงานอยู่ แต่ว่าโอกาสการติดเชื้อในที่ทำงานเนี่ยจะเห็นเลยว่าลดลง เนื่องจากทุกคนเริ่มมี มีความระมัดระวังตัวมากขึ้น แต่ว่าการที่ไปพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆบางครั้งเราก็อาจจะหย่อนมาตรการส่วนบุคคลไปหน่อย ก็เลยทำให้ตัวเลขของการ เอ่อ ติดเชื้อในส่วน ในส่วนนี้เนี่ยเห็น เห็นชัดขึ้นนะคะ รวมถึงการใช้ชีวิตในชุมชนนะคะ ในตลาด ซึ่ง เอ่อ พ่อค้าแม่ค้านะคะ ควรจะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของการรักษาสุขอนามัยส่วนตัวให้ดี ไม่งั้นเราจะได้เห็นว่าเรามีคลัสเตอร์มากขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เป็นการติดเชื้อในตลาดค่ะ ก็อยากขอย้ำมาตรการของจังหวัดตรังนะคะ ในส่วนการปิดสถานที่เสี่ยงนะคะ ในส่วนของข้อหนึ่ง ซึ่งเรายังคง เอ่อให้มีการปิดสถานที่ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช